เมื่อปลาออกไปกินไกลเกินระยะคันชิงหลิวนะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้สปิ๋วในการตามหาตัวปลานะครับ
ชิงหลิวไม่ทำงานแล้วก็ต้องสปิวเพื่อช่วยนะเพื่อช่วย
จุดที่ผมนั่งนะ ปลาไม่ยอมเข้าใกล้นะครับ
ไร้สารครับตกแบบไร้สาร
วันนี้ก็ตกเป็นแบบชุดไร้สารนะครับ
ไร้สารนะครับลูกหมุนตัวเดียว
ก็เป็นลูกหมุนตัวเดียวนะครับ สายออกจากรอกนะ เข้าไกด์แล้วก็มาเจอลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับ ชิ่งหน้าใช้อยู่ สิบห้า เซนตะขอเบอร์สามนะครับ
ปลาของเรา
เหยื่อก็จะใช้เป็นขนมปังนะครับ เกี่ยวชิ้นนะครับนะ
มันไม่มี
แล้วก็ฉีดด้วยเขียวเหนือเมฆนะครับ ส่วนขนมปังฝุ่นก็เอามาจับจีบไว้ที่สายเพื่อเป็นตัวส่งเหยื่อแล้วก็เป็นตัวอ่อยนะครับ
ปลาของเรา มันไม่มี ปลานิลใช่ไหม
ก็บอมเมานะเพื่อนๆนะ ปลาออกไปกินไกลนะครับก็ต้องใช้สปิวนะ
ตะเพียนดีกว่า
งานนี้เป็นงานตะเพียนนะครับ กับปลาจระเม็ดนะครับ
ตะเพียนนะ มาแล้วนี่ไง หัว เป็นยังไงโอ้ตะเพียนป่ะ โอ้ตะเพียนเบอร์ ตะเพียนเบอร์มาแล้วโอ้น้องโทษที โทษที โทษทีนะโทษทีโทษที ยกมา อ่าตะเพียนเบอร์มาแล้วอย่างเงี้ยที่ต้องการ นี่กา อ่าเถอะ ตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห เพื่อน ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ มาแล้วครับ ไซส์สวยๆครับไซส์โล